พระอาทิตย์มันขึ้นทางโน้นค่ะเพื่อนๆ ถ้าป้าไม่มาอยู่สวีเดนก็จะไม่รู้นะว่า โลกมันเอียงจริงๆ เพราะว่าอยู่บ้านเรามันจะ ความแตกต่างแค่1 ชั่วโมงหน้าหนาวใช่ไหม อยู่ที่นี่จะเห็นชัดเจนเลยค่ะ แต่ถ้าหน้าร้อนพระอาทิตย์มันก็จะขึ้นตรงบนหัวเรา สว่างทั้งวันทั้งคืนค่ะ ถ้าหน้าหนาวก็จะเป็นแบบนี้ เอียงมากเลยค่ะ 90 องศาเลยนะ เราเห็นแต่ รูปโลกใช่ไหมล่ะเมื่อก่อนเนี่ย ว่าเอ๊ะมัน เอียง เราก็ไม่เห็นมันเอียงนี่หว่า แต่มาอยู่ที่นี่เห็นชัด ว่าโลกมันเอียงจริงๆ ดีนะเขามากวาดหิมะออกจากถนนเพื่อนๆ อยู่ประเทศนี้นะ คนจะใส่เสื้อไอ้กันหนาว มีแต่สีดำเพื่อนๆ ไม่สีดำก็สีเทามีแค่เนี้ย เวลาป้าอยากจะซื้อเสื้อหนาวนะ ที่มีหลายสีต้องเข้าไปในตัวจังหวัด ปกตินะอากาศมันก็มืดอยู่แล้วมองไม่เห็นแสง <laughs> แล้วทีนี้จะมาใส่เสื้อสีดำ เกิดคนขับรถมาแล้วมาชนทำไง ใช่ไหม <laughs> ท้องฟ้าสว่างเพื่อนๆวันนี้นะ คอยดู2 ชั่วโมง อากาศมันจะเป็นอย่างไร <coughs> เพื่อนๆ ในวันต่อมานะคะ ยังไม่หมด ยังกอดติด <laughs> กอดติดแน่นเลย เกาะติดแน่นยังเกาะติดแน่นอยู่ค่ะ แล้วก็จะเอาไอ้ที่กั้นไอ้ลงมานะคะ เพื่อนๆ ถ้าเปิดไว้แบบนี้มันก็จะหนาวในห้อง ก็จะเอาตัวนี้ลงมา ตัวนี้ลงมาค่ะ อาหารเช้าค่ะเพื่อนๆ เดิมๆ อากาศ ท้องฟ้าเปิดอยู่ค่ะเพื่อนๆ แต่หนาวนะ -14 ป้าเปิดประตูไม่ได้หรอกเพื่อนๆ ตายจะให้ใครมาช่วยนี่ ฮัลโหลค่ะ du igen ป้าแม่ แต่ให้ลูกค้ามาช่วยแล้ว Jag kan inte öppna den. <laughs> โอ้ย det är hårt. หิมะมันติดเพื่อนๆ ดูดิ โอ้ thank you. Tack, tack. Tack, tack, tack.